ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนครับ ก็มาทักกันวันอาทิตย์นะครับ ยามเช้า วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันสักนิดนะครับ ครับ <laughs> เกี่ยวกับบ้านเมือง บ้านเมืองของเราทุกวันนี้ก็มันเกิดวิกฤต ปัญหาข้าวยากหมากแพง แพงทั้งแผ่นดิน และปัญหาอีกมากมายทั้งโรคภัยไข้เจ็บ แม่ข้าพเจ้าก็ป่วยไม่สบายเป็นไข้นะครับ ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาแม่ข้าพเจ้าและทุกท่านทุกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ขอให้หายวันหายคืน คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านทุกคนเด้อครับ <laughs> ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูสภาพร่างกายดูแลนะครับ กราบพระสวดมนต์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน ที่รับดูรับชมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูในช่องของผม มีแต่พูดความจริงไม่พูดโกหกนะครับ ผมทำคลิปออกมาเกี่ยวกับเหรียญกับแบงก์เก่าของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มา 33 คลิปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ท่านเข้ามาดูเข้ามาชม ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ผมไม่มีเงิน ของผมก็เยอะอยู่แล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะครับ อันนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับบ้านเมืองของเรา ก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตรงไปตรงมาเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์อยู่นาน 8 ปีมาแล้ว แต่ขอให้ตัดสินอย่างยุติธรรม อย่าได้เบียด อย่าได้ตีความเข้าข้างพลเอกประยุทธ์นะครับ และขอให้พลเอกประวิตรหยุดพักได้แล้ว เดินก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เบาหวานก็จะกินตายอยู่แล้วนี่ ขอให้หยุดพักอยู่บ้านกับลูกกับหลานนะครับ อายุท่านก็ 70 เกือบจะ 80 แล้วนี่ครับ ขอให้คนรุ่นใหม่เขามาทำงาน บ้านเมืองเราจะได้เจริญรุ่งเรือง สู้กับประเทศชาติบ้านประเทศอื่นเขาได้ในโลกนะครับ ชูหน้าชูตา เศรษฐกิจก็จะได้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมคลิปสั้นๆ ก็ขอคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอให้ร่ำขอให้รวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สาธุ สาธุ โมทามิ ขอจบคลิปแต่เพียงสั้นๆ เพียงแค่นี้นะครับผม